สบายดีสบายดีทุกคู่ทุกคนเด้อ ภาพมากระเทียน เจลหวาน เจลใส่น้ำตาลใส่ข้าวคั่วกินกับมะขามเมี่ยงผักขะแยงพี่น้องมื้อหน้าตำมื้อนี้สิมากิน อืม บ่าวนี่อยากแห้งลีโดดใส่โดดใส่ก่อนหมู่เลยบ่เว้าลองเว้า
เห็นว่าพี่น้อง
พูดพร่ำทำเพลงไปสักพี่น้อง ลูกสาวก็หาก็ตื่นนอนหายเอกเอก เพิ่นซี่ใส่อันนี้เบิ่งในตารางครับตารางบ่มีบนอยู่พี่น้อง มิวกี้ซี่ใส่ก็เลย เอาเพิ่นนอนลิ้นนอนลิ้นไปลิ้นมาแล้วหลับลีในเปนะ ก็เลยมาลงมาตาราง ลงตารางได้มือนะ เห็นแดดน้อยหนึ่งมื้อนี้มื้อตะกาบ่เห็นจักดีสิบกว่ามื้อแต่ว่าคือแดดฝนจังใดก็บ่ฮู้นี่ฝนจะตกอีกบ่จัง โอเคพี่น้องหากินส้มก่อนซ้ำนี้ก็กินบ่เบิดดอกเนาะ มื้อวานนี่ข่อยกินค่ะเบิดสามหน่วย สามหน่วยก็อิ่มแล้วคำมันส้มพี่น้อง ได้เวลาลงมือมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มะขามหน่วยใหญ่ตึบเลย ไปกินเบิดจากหมากเลย
มาเลย
ข่อยสิกินเบิดจากหมากมื้อนี้เนาะ มันเป็นไนตึงอยู่เลยแห้งฝาดแล้วไนมัน กับนี่พอดีกินกับใหญ่กว่านี้จักหน่อยพอดีกิน ส้มแห้งแห้งเลย อยู่เพื่อนงอนงอนแงนๆบ่มีแนวกินคิดอยากกินส้ม กัดน้อยหนึ่งก็ส้มแห้งเลย กัดน้อยหนึ่งก็ยังส้มแห้ง กัดหวดคำใหญ่ๆบ่ได้ดอก โคตรส้มบ่ดีมะขามตัวนี้ มันโบติดนี่นะเจียวมันโบติด ยันมันโยด เบิ่งซะลูกเบิ่งซะ บ่จักขี้มูกอีกน้ำตาให้
ตื่นนอน
ยามแรงอย่างนั้นก็มักม่วงปีนี้มูสิมากบ่เนาะ ม่วงซอเนาะ ปีกายนี่พอได้กินอยู่บ่ดกปานใด สิเบิดสามหมากคือว่าเก่งแล้วมันจักสีฮอดหรือบ่ ตำมื้อนะฮะ ยิ่งกินก็ยิ่งแซ่บฮะ ยิ่งเผ็ด อากาศก็จังเอาใดดิ ตอนฝนตกหาเย็นฝนหยุดปรับแล้วฮ้อนปุ๊บแล้ว ฮ้อนฮ้อนไปเลยค่ะ
ภาษามากล่ะ
ทำหมักจ้ะที่หมัก
อืม
อืม เดียวท่านเบิดเลย ยังลูก ส้มในลูกไอ้นางกินบ่ได้นะ หืม อย่ามากวนเลย มะขามลูก เอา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  สวัสดีจ้าป้าลุงก่อนใช้ป้าลุงไง สวัสดีจ้าป้าลุง จ้าได้ไหมเอายางกระติ้วมัดผมรุดไปเลย
แดดฝนได้อันนี้นะ
แดดพ่นเอาเอานี่เอาเอาแล้วก็แดดแบบจ้าแห้งเกินไปเด้
หลายแถวะ
ขนาดบ่ทันได้บ่ายเด้นี่ลายแล้วมาเด้อ
บ่
หมากเดียวนี่ จะบ่ทันเบิดไอ้ซีเบิดจากหมากมันค่ะ
อยากอยู่ ไม่กินดีกว่า
ลูกกินนมแม่ อยากก็ต้องได้อดเนาะ ตั้งเถื่อผมอยากให้ผมกินอยู่ เบิดหมากหนึ่งสองหมาก
ฮ้อนนี่ได้อยู่เทิงนะฮ้อน
ฮ้อนอะไรยังวะ นัดกูนั่งตารางยังยังเธอแต่แต่
ตารางก็บ่มีมองอยู่จะเห็นอะไร
อืม ง่ายกันบ้าง
เปียกเปียก
เวลามากินเปียกมันขึ้นมาเลย มันกินคิดดินโอบมันปัดบ่ออก
ไปลูกไปไปไป
จะเอาไปถิ่มนะลูกคำลูกถิ่มเก็บล่างเอาอ่านถิ่มแล้ว
ร่างอธิบาย
เก็บล่างเอาได้เผื่อที่ได้เห็นได้มากหนึ่งบริเวณหน่อยๆแล้วมาคามกันเลย
อึดช้ำนะปีนี้นะ
มันชาเต้ยขึ้นเอาให้เนี่ย
อืม
<coughs> เต้ยมันขึ้นหรือมันกินยาเอาให้ ยามิกกี้ สวัสดีจ้า สบายดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสบายดีจ้าไหมเอ้ยสบายดีลูกสบายดี
เดเด เช้านะสบายดี
สบายดี
บ่เห็นมือเช้าเห็นสบายดีจ้าดิ
อ่ะ
โอ้โยนนั่นโยนนี่
เนี่ยมัน
ไป ดูคนกินเก่งก็คอยขี่หมากคอยกินมื้อน่ะเต็มที่ได้แต่สามหมาก
อ่าผักจีนน่ะ
อืม
เดี๋ยวมาให้ตกตกตก
เมื่อกี้ถิ่มตุกเป่าลงตะลัง กูชิเงื้องตุกมีน้ำทับตีน หมากที่สอง ยา จกเอาลูกจกเอาจกกระเป๋าบ่เป็นสะเพนเอาหมักองุ่นใส่กระเป๋าให้ นี่เด้ลูกนี่นี่จกเอาไอ้ลายอยากจกลายอยากจกเอา นี่นี่นี่ นี่ เพิ่นจกบ่เป็น กินส้มก็บ่เป็นกินส้มสรุปแล้วเขากินเบิดมะขามสองหมาก พอเมื่อกี้กินเบิดสี่หันหมาก แจ่วเกลี้ยงเลยพี่น้องเมื่อกี้กวนอยู่ก็เลยอย่าซะ แต่กินส้มมากินอิ่มแล้วเต็มที่ช่องหมากอิ่มแล้วมันส้มแห้ง กี้กวนอยู่ก็เลยหยุดถ่ายไปเนาะ เพิ่นฮ้อนเปลี่ยนเสื้อเพิ่นเอามาป้อนดูป้อนดู บางทีไปคอมาอุ่นจะแฟนมาป้อนแม่ ป้อนดูอะป้อนดู สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีจ้าก่อน เบิ่งในป้อนนะพี่น้องมามากินมา อืมป้อนมันถึกปากนะกว่า มา อืมเพิ่นป้อนหมักองุ่น บคอได้ลูกได้ในกระเป๋าอีนางยังยังอยู่มิ้ว มาพี่แม่จกเห็นไหม นี่ได้ลูกอ่ะแม่จกเห็นไหม ผูกป้อนก็เอาด้วยอื่นป้อนก็บอกเพิ่นไม่ได้เอาขี้ปากเพิ่นป้อนนะ แม่จกเห็นไหมจกกระเป๋าบ่เป็น เอา เอาแม่จกเห็นไหม ไปคอเลยเลยคอเลยเลยหัดเพิ่นเองบ่กินเด้อพี่น้องกัดแล้วก็คายเห็นบ่เด้ สิมาป้อนแม่แล้วบัดนี้ กัดแล้วก็คายแล้วก็ไปคอเอาใหม่เลย ใส่เสื้อให้ก็ยากใส่ได้บ่ได้อยากใส่เสื้อ ปะโตอย่างสบายเมื่อกี้ กัดแล้วก็คายเสียของเลยนี่เมื่อกี้ เสียของเบิดกัดแล้วก็คาย
ป้อนแม่มึงป้อนแม่มึง
ผู้กองอยู่เก็บมาป้อนแล้วขี้ปากข่อยบัดนี้
ป้อนป้อนป้อน ป้อนป้อน ป้อนใส่ปากใส่ปาก
อันนี้
ป้อนอีกป้อนอีกเร็ว หามีดิ นี่ดิหาดิดิ เอาเอา
เอาเลยคือปากมาหาป้อนหมู
ป้อนอีกป้อนอีก ป้อนป้อน
ส้ม เปรี้ยวๆหวานๆ
ป้อนป้อน พูดป้อนแม่มึงพูด ป้อนแม่มึง
สิไปป้อนชะแพนบ่นะโอ้
ป้อนป้อน ป้อนอีกป้อนอีก ป้อนอีกป้อนอีก
โอ้ยเปรี้ยวลายก็หวาน
ป้อนอีก
มันฉลาดเด้อมันเอาขี้ปากมันมาป้อนอมแล้วก็คายมาป้อน อ่ะ เอาอ่ะ คุณกี้เป็นคนโมหมักกินบ้างแม่เอาขวัญมันอ่อย โมหมักกินพี่น้องหมักยังก็บ่กิน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีขวัญมันอยู่ค่ะ เก็บมาไว้เก็บมา สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าป้าลุงไหม สบายดีจ้าป้าลุงมิวกี้ สบายดีจ้าป้าลุงเห็นอะไรทูจ้าทูจ้าเห็นอะไรทูจ้า อ่านย่าย่าย่า อ่านอยากมาเบิ่งเจ้าของ สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีจ้าไหมอยากเห็นตัวเองพี่น้องกล้องมุมนี่มันมืดเนาะ มันมืดมุมนี่ตอบแสง สบายดีจ้าสบายดีจ้างามๆใหม่ดูแม่เบิ่งดูเออจุบหวานจุบหวานชมจุบจุบหวานจุบหวานจุบหวานเห็นอะไรจุบหวาน อืมบาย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  บายบายดูบายบายดู แล้วแต่ลมเด้อบายบายดู อืมนี่นี่คอยแก้เสื้อตัวนี้ออกให้แล้วก็ใส่เสื้อตัวนั้นกิน มันฮ้อน แค่เด้อใส่เสื้อใส่ส่งให้ก็ยาก เพิ่นจกธงบ่เป็น บ่เคยจกธงจักเทื่อ
นี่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  จะป้อนแม่มึงไปมันไป ป้อนป้อนป้อน ป้อนป้อน ปูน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 บอ
สิป้อนคืนเลย
ปูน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  ปูนปูนป้อนปูน
<laughs> โอ๊ย มาหยัดเยียดให้แม่กิน หมาหน่อย อืม ตัวเองหากัดกัดมันแตกครึ่งแล้วก็คาย กัดแตกครึ่งแล้วก็คายตัวเองบ่กินบ่ย่ำเพียง อืม
นี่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 
ของเล่นเพิ่น
นี่นี่นี่
จกอีกมิ้วจกอีกในกระเป๋าค่ะ
ยกผัดเอาแต่นิ้วสี่ใส่
เอาตัวนี้สิจก จกกระเป๋าบ่เป็นเมื่อกี้บ่เคยจกกระเป๋าเมื่อกี้
เน่นี่ เน่นี่นี่
อยากได้ใหม่เลยเลยจกกระเป๋าหันให้ฮะ
ป้อนป้อนป้อน ป้อนป้อน ไปไม่ไปป้อนแม่มึง ไปไม่ไปป้อนค่ะ
<laughs>
อ่ะ
เอาเอาเช็ดมันหนีบตัวเอง
ติดเหนียว
อ่าหัวโดนไหมนะฮะ <laughs> เจ็บจะสะเทือนไปเบิดเหือนเจ็บที่ล่ะเหลี่ยมไหมใช่ไหม ยังให้ ไปหาชอกกินแต่น้ำเขา
มันเบิดแล้วห้ามห้าม
อ่ะบอกกินดอกพี่น้องอยากลิ้นอยากกัดลิ้นนะเด้
อันนี้ ในถุงนี่ ไปไปไปป้อนแม่มึงไป
หมักแตงเพิ่นก็มากหมักได้แตงกวาค่ะบ่ได้กินดอก กัดแล้วก็คายกัดแล้วก็คายแล้วก็อยากได้ใหม่เลยเลย
ไปป้อนแม่มึงไป โอ้โห ไปแม่มึงไป ไปป้อนแม่มึงไป นี่แต่อม
โอ้
ป้อนป้อนป้อน
อมซะก่อนจังเอามาป้อนก็ได้โอ้ย ไม่เท่านี่ไม่เท่ามิ้ว ไม่เท่ามิวกี้
ในธงทำบักลายมันจกกูเห็น
เอามาดูแม่จกให้ในทงให้ทงยันเปียกเว้ย <laughs> มังองุ่นน้ำมังองุ่นได้ล่างนี่ล่างมังองุ่นมันเปียก ทรายมันขึ้นเลยตัวนี้ จริงทรายมันยาวกว่านี้ ไอ้วันหยิบทรายอืมเยอะเยอะเยอะ
เอาเลยแม่ แม่จกหา นี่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  นี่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  นี่นี่ จกกระจกลงวัด
นี่สิโห ยกกระเป๋าบ่เป็นแล้วไปเท่านี้
นี่นี่นี่ แดกลงไปมัดมือนี่
ลมบ่ลมบ่
อารมณ์พอแล้ว นี่
<laughs>
นี่นี่นี่
เดี๋ยวกำปั้นหมดแล้ว
เอาออกมาได้อะ
เด็ดเอาอะ โว้ยเฮียเวิด
ป้อนแม่มึงป้อนแม่มึง ป้อนป้อน ป้อนป้อน
เป็นยังต้องอมก่อน <laughs> บอยแม่กินขี้ปากวันนี้เด็กหน่วยนี่ก็กัดแตกครึ่งกระทิม
ยกเป็นระเบ้านี่
บ่เป็นคือเก่าแหละ ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาจะไว้สนุกกันเนาะ แต่มือละเว้นกันประมาณนี้พี่น้อง
หืม หืม
โอ้เมื่อกี้นี่ก็ตอนคอยกินมะขามก็ให้ มือคอยมินปลาแดกอยู่กินมะขามอยู่ก็ให้ ให้ให้อุ้มอยากให้แม่อุ้มแม่ยังบ่ว่างอุ้ม พยายามเพิ่นตื่นแต่นอนใหม่แล้วก็บ่อยู่เลย ว่าคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีจ้า สวัสดีจ้ามิวกี้ สวัสดีจ้ามันมืดมุมนี่ค่ะมันมืดสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บหวานก่อนจุ๊บหวานก่อน อ่าไปเลยพี่น้องเลย